งานนี้คือก็ตื่นตื่นเต้นดีอย่างนี้คือมีผู้มีเรียกว่ามีเกษตรกรก็มาชมเยอะครับ และในส่วนของโซลาร์เซลล์ก็คือเรียกว่า เราสามารถเอาสิ่งสินค้าเก่าๆมาดัดแปลงใช้ใช้ใหม่ได้นะครับตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็มาใช้กับทีวีปั๊มน้ำต่างๆ แล้วเครื่องสีข้าวนะ แล้วก็พวก และนอกจากนั้นคือยังไปเรียกว่าไปต้ม โดยใช้พัดลมตัวเล็กในการเป่าเพื่อให้ ความร้อนขึ้นมาในการต้มเรียกว่าสมุนไพรนะทรงพลังต่างๆครับ
เราไม่ได้คิดไงแต่เรา วิทยาการอยู่มหาลัยเกษตรเป็นเจ้าของพันธุ์ห้วยบงหกสิบห้วยบงแปดสิบนะครับเกษตรศาสตร์ห้าสิบเนี่ยผมทำแจกชาวบ้านเราเป็นล้านล้านลำผมทำมาหมดแล้ว แต่ว่าคือวันนี้ว่างก็อยากมารู้จักมาพบปะเราพวกเราจะได้แบบคุยกันแลกเปลี่ยนกัน คนที่ทำจริงเราก็ไม่มี ใช่ไหม บางทีเราไม่ได้คิดตรงเนี้ยถามว่าตั้งแต่เราเริ่มปลูกทำไมไม่คัดต้นสวยๆดีๆเราไม่คุยกับญาติพี่
ครับเราลงทะเบียนรับปุ๋ยฟรีในโคราชเรานะครับ วันนี้เรามาไกลครับมาจากชลบุรีนะครับปุ๋ยอินทรีย์ตราดีดีพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ จำหน่ายขายกันในราคาถูกๆนะครับดับนะครับมันสำปะหลังไปลองเลยครับสองต้น
แสงพระอาทิตย์กับ ไอ
นะครับวันนี้เราแจกฟรีครับ
อ่า
เรา
อันนี้ใช้สามสิบหกโวลต์นี่
ถ้าท่านสนใจนะครับโทรมาคุยกันนะครับไม่แน่ว่าวันข้างหน้าเฮียกุยที่นี่นะครับจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ
ใช้แสงใช้แสงอาทิตย์ อันนี้
เพื่อให้พี่น้อง
บอแบต
นั้น
มาผ่านมอแบตนี่ มอแบต
นะได้ใช้ของดีที่มีประโยชน์สำหรับ
มอแบตแต่แต่ละลูกนี่สิบสองโวลต์
มันสำปะหลังนะครับ
สิบสองโวลต์
วันนี้เราทำงาน
สามลูกก็สามสิบหก
ร่วมกันนะครับกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
เออมันผ่านแสงนี่มาผ่านนี่ผ่านนี่เสร็จแล้วก็ต่อมานี่
คือวิจัยร่วมกันนะครับกับปุ๋ยอินทรีย์ตาดีดีโดยบริษัทซิมสุราลัยนะครับ
ต่อมานี่
วันนี้
อันนี้สีขาวเนาะ
ที่ท่าน
อันนี้
เห็นนะครับเป็นสถานีวิจัย
อันนี้ปั๊มน้ำ มาต่อเสร็จแล้วก็มาต่อตะไฟ เสร็จแล้วก็ทำงานได้เลยนี่สูบน้ำไม่ต้องไปซื้อของแพง อันนี้ถูกประหยัด ครับโอ้ไม่แพงดอกอันนี้ก็ไปหาตามปั๊มทั่วๆไปพันกว่าบาทอันนี้ก็พันกว่าบาท ครับนี่พันกว่าบาท
ที่ท่านเห็นนะครับเป็นเครื่องโม่มันนะครับโม่
แล้วนี่อันนี้ใช่
เง่ามันนะครับเป็นเครื่อง โม่เง่ามันสำปะหลังนะครับ
ใช่ใช่ไอไอ
วันต่อๆไปนะครับ
ไอชัด มอมอแบตน้อยชัดชัดมือถือได้นี่
มันสำปะหลังจะขายได้หมดนะครับ จะขายได้หมดทุกอย่างนะครับยอดมันนะครับ
มือถือได้ ครับ อันนี้ใช่ไฟแสงสว่างนี่
ก็ขายได้นะครับเอาไปอาจทำเป็นอาหารสัตว์ได้นะครับ
ไฟแสงสว่างกลางคืน ครับกลางคืนได้เลยนี่
นะครับตัวยอดมันนะครับลำต้นเราก็เอาไปปลูกนะครับเง่ามันที่เราจะต้องทิ้งนะครับ
อ่า นี่ครับนี่
วันข้างหน้าไม่ต้องทิ้งนะครับพี่น้องครับ
ดูทีวีได้
วันข้างหน้านั้นไม่ต้องทิ้งนะครับ
ดูทีวีได้เลยนี่
ขายได้อีกต่างหากนะครับ
ครับนี่
ป่าได้ใช่ไหม
ตามป่าเนี่ยถือไปเลย
นี่เป็นการสาธิตให้ดูนะครับว่า
นี่ก็เอาแผงนั้นไปแผงเดียวก็ได้แผงนั้นไปแผงเดียวแล้วก็หมอหมอแบตเตอรี่อันหนึ่ง
หลังจากที่เราโม่แล้วนะครับเราก็จะเข้าเครื่องอัดนะครับ
เราสนใจอยากซื้อนี่จะซื้อขายกันยังไง
เอามาเป็นพลังงานทดแทนนะครับ
โอ้ติด ติด
เป็นพลังงานที่สะอาดนะครับ
ติดติด ติดต่อแต่ผมก็ได้
ทดแทนน้ำมันเตานะครับ
ติดต่อแต่ผมก็ได้
ก็คอนบุรี
ครับคอมบุรีบ้านโคกระชาย
โคกระชายดงกลุ่ม
ครับครับ พ่อใหญ่อยู่ไหน
เอออยู่บ้านใหญ่
เออบ้านใหญ่ครับครับนี่ดูทีวีได้นี่ดูทีวีคราวนี้ถ้าร้อนถ้าร้อนเด้อถ้าร้อนนี่มาเนี่ย
โอ
ปัดล้มนี่
โอ้สารพัดอย่าง
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
โอ
เย็น้ไหม
โอ้เย็นมากเลย
เนี่ย
สารพัด
ถ้าร้อน
เครื่องเกี่ยวกับสูบน้ำสูบอะไรเนี่ยได้
นี่
ใช่ได้เลยได้เลย
ไหม
ถ้าห้วยบงหกสิบกับห้วยบงแปดสิบต่างแตกแตกต่างกันยังไงนะครับคือ
นี่นี่สูบน้ำ นี่สูบน้ำ
พ่อแม่เนี่ยลูกคู่เดียวกันคือเกษตรศาสตร์ห้าสิบผสมกับระยอง
นี่สูบน้ำนี่ไออันนี้ปั๊มปั๊มปั๊มรถทัวร์
ออกมาก็คือ ตอนที่ออกคันแรก
อืม
ปั๊มน้ำรถทัวร์ไม่แพงนี่พันก็พันกว่าบาท
เมื่อปีสี่
ช้าๆได้พาเล่ม
เนี่ย
สี่
งามนะครับ
สูบน้ำได้เลย
ก็คือห้วยบง
นี่
นะครับรับปุ๋ยฟรีครับรับ
หกสิบ
จากนาจาก
ตัวอย่างปุ๋ยฟรีนะครับ
ห้วยบงหกสิบเนี่ยลักษณะหัวจะยาว
จากสาได้ไหม
ได้
เหมาะกับเครื่องกดทราย
ที่เห็นเป็นขวดขวดอยู่นะครับมีสิทธิ์รับฟรีกันหมดนะครับเรามาเป็นพันขวดนะครับ
ทำซาได้เลย นี่ สูบซาอะไรได้เลย
เรามาแจกพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาลงทะเบียนแล้วรับฟรี
บ่อบาดาลก็ได้
มันมีลักษณะว่า
ไปนะครับ
สระน้ำบ่อ
นะ
ห้วยบงแปดสิบ
บาดาล
ขอช่วยที่อยู่ท่านหน่อยเดียวนะครับ
เนี่ย
ครับ
นี่จะ
ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ได้หมดเลย นี่
มันจะไหลแรงขนาดนี้
ถ้าท่านพอใจแล้วเอาไปลองทดลอง
โอ้แรงแล้วแรง
ตอนนี้มัน
ใช้ดู
ครับ
จะมี
แล้วได้ผลดีติดต่อ
ได้เลยครับ
เวลาเรา
กลับมา
อยาก
ไปซื้อเนี่ย
ที่บริษัทนะครับ
อยากรู้ว่าราคาซื้อ
ต้องระวังเพราะว่า
ติดต่อกลับมา
ขายกันเนี่ย
มันจะมี
ที่บริษัท
ครับเดี๋ยว
เบอร์ที่ใกล้
เรา
ติดต่อกัน
เคียง
จะหาตัวแทนแต่ง
คือเบอร์สอง
ติดต่อ
ตั้งใน
สามห้า
เนี่ยมีอะไรบ้างเขาจะติดต่อเขา
กลุ่มพี่น้องบ้านท่านนะครับ
เบอร์มันจะใกล้
จะซื้อ
แล้วก็เอาไป
เคียง
ไงวัด
ลงไว้ใจรอนิดเดียวนะครับ
ตอนนี้ว่าปัญหาอะไร เพราะว่าปัญหาคือเรา
ตอนนี้อดใจรอนิดเดียวนะครับไปวันนี้ไม่ขายครับแจกฟรีอย่างเดียว
ได้ มันเป็นไปไม่ได้ก็คือ
ขอร้องนะครับอย่าเอาไปกินแล้วเอาลงดินให้ได้นะครับ
อยากให้ไปก็ไปได้
ต้นไม้นะครับผลไม้รากไม้อะไรอยู่ข้างๆ
การทดลองที่ทำมาต่อเนื่องที่มันค่อนข้างได้ผลดีก็มาแนะนำแต่ว่าผมผมไม่มีไม่มีบริษัทไม่มีอะไรเพราะว่าภูเขาทองหนูเนี่ยสองพันห้าร้อยไร่
นี่นี่เนี่ยแผงแผงมันนี่ นี่แผง
ถ้าวิ่งไปเนี่ยอยู่ติดกับอบตเลย
นี่แสงอาทิตย์ก็สองแผงสองแผงแล้วก็ทาน
มองไปจะเป็นโลกของมันสำปะหลังแต่ว่า
แผงเข้ามานี่ประมาณ
วันนี้อยากมาให้คำแนะนำในส่วนไหนที่มีปัญหาอย่าไปคิดว่า
แมตร ครับ
เราเรา
ชาวบ้านคุณอย่าไปคิดว่า
เรา ซื้อชุดใหญ่เลยเท่าไหร่
ผม ผมเป็นฝ่ายค้านนะครับผมไม่ทราบว่ากรมส่งเสริมหรือใครผมไม่ทราบแต่ผม
ชุดชุดใหญ่ จะเอาซื้อถวายวัด
โอ้มันต้องดูต้องมาดู
เนี่ยเน้นเรื่องการปรับปรุงดินถ้ามันคุณไม่ไม่แข็งแรงคุณจะเอาเงินไปซื้อยาเนี่ยคุณเอาเงินไปซื้อพวกสารปรับปรุงดินยี่สิบวันเนี่ยน้ำเลี้ยงในต้นมันหายไปเท่าไหร่พี่มาปลูกมันก็ไม่พุ่งประเทศแหละผมบอกได้เลยว่าแต่ว่าวันนี้ผมอยากมาเจอคนโคราชว่าว่า
ต้องดูว่าชุดใหญ่มันมีแล้วแต่เราจะเลือกกี่แผงกี่แผง ครับครับ
คืออยากจะ วิสารวิสาร คุณมาพันไร่แต่ว่าปีนี้จะปลูกอีกหมื่นไร่นะฮะ นะครับตอนนี้ก็รับสมัครเหมือนกันถ้ามีน้องๆน้องๆที่จบนะครับ
ก็เนื่องจากสถานที่นะครับค่อนข้างจะคับแคบนิดนึงนะครับ
ผมผม
รับปุ๋ยอินทรีย์ตาดีๆนะครับไปใช้กันฟรีๆนะครับ
รับมาสอบถามได้ ผม ขาดแรงงานเหมือนกันนะฮะ
วันนี้เราแจกนะ แล้วค่อยโทรกลับมานะครับแล้วค่อยโทรกลับมานะครับ ปลูกมันอย่างไรจะได้หาแล้วก็ทำไมถึงต้องอาจารย์ประภาสช่างเหล็กนะครับท่านก็ให้วิชาความรู้อยู่ทางด้านโน้นนะครับ
ขาวนะครับคนละอย่างคนละอย่างกัน
นะครับ ตั้งแต่หัว เง่านะครับ
พี่ต้องเข้าใจว่า
ก็ขายได้นะครับ
ปูนขาวคนละอย่างปูนขาวเนี่ยพี่อาจไปใส่ถ้าพี่ใส่เนี่ย
วันข้างหน้าเนี่ย
ผมถามว่าห้าร้อยเนี่ยหมายถึงว่า
จะเข้ามาทดแทนเชื้อเพลิง
ถ้าพี่ใส่ได้
นะครับ
ปีนี้พี่ก็พี่ใส่ได้สองร้อยปีหน้าพี่ก็เปิดเปิดกว้างหน่อยนึงรับนักวิชาการที่
ในส่วนของน้ำมันเตาขณะนี้นะครับ
ต้องนักวิชาการจริงๆนะไม่ใช่หลอกๆนะ คือพี่ว่าพี่เก่งพี่มาคุยกับผมเรื่องมันนะครับผมผมบอกผมให้ยินดีให้ ศูนย์แปดหนึ่งครับผมพอดีผมไม่มีอะไรมาแจกมีแต่ความรู้ ศูนย์แปดหนึ่งนะครับเก้าสามศูนย์ครับ ผมเป็นเจ้าของพันธุ์ห้วยบงหกสิบห้วยบงแปดสิบเกษตรศาสตร์ห้าสิบเนี่ยผมทำมาหมดไม่ต้องกลัว ผมบอกชาวบ้านเกษตรกรที่ปลูกเกษตรศาสตร์ห้าสิบเนี่ยบางทีต้องจุดธูปบูชาผมก่อนด้วยซ้ำไปนะ เพราะผมเนี่ยเป็นเป็นที่เกษตรศาสตร์ห้าสิบออกนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งนะครับเก้าสามศูนย์ ศูนย์สามศูนย์หก ศูนย์แปดหนึ่งหกนะครับ สอบถามเรื่องมันนะครับ อย่าลังเลนะครับอย่าไปคิดอวดฉลาดอวดรู้นะครับไม่รู้รู้ยังไม่หมดก็คุยกันได้ วันนี้ คือเดี๋ยวไว้รายละเอียดก็โทรคุยกับผมนะครับที่ยินดีให้คำแนะนำแต่ว่าวันนี้อาจจะคนเยอะๆนะครับดูแลระดับ สองพัน ไร่ ห้าพัน ไร่ทำยังไงนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างสำหรับพวกเราที่ทำยี่สิบ สามสิบ ไร่เนี่ยเราผมมีความรู้ผมอยากจะให้คำแนะนำเรานะครับก็ผมไม่เป็นคนบัวใหญ่แต่ว่าไปเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยเกษตรนะครับเป็นคนรับผิดชอบเรื่องพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าสิบนะครับผมมีประสบการณ์ในเรื่องของการปลูกมันเนี่ยพื้นที่นะครับหมายถึงดีแต่ว่าแป้งไม่ค่อยดีนะครับต้องเลือกพื้นที่ต้องไปกลัว ผมใครแบบมีปัญหาในเรื่องของการปลูกว่าต้องปลูกทีแล้วได้ผลผลิตเยอะมา ผมเนี่ยยินดีห้าสิบปลูกไปปลูกมาทะเลาะกันเกษตรศาสตร์กลายพันธุ์นะครับมันสำปะหลังไม่มีกลายพันธุ์นะครับเพราะมันสำปะหลังเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ย ไอ้คนลวงโลกบางทีโอ้ยพันธุ์ก้านยาวอีดำอีแดงอีด่างนะครับ
ส่งบัตรมาตรงนี้เลยครับส่งบัตรมาไว้ตรงนี้เลยครับเรียงมา
อย่าไปเชื่อ พันธุ์วันนี้มีทั้งหมดสิบสองสายพันธุ์นะครับแต่ว่าที่นิยมอยู่วันนี้คือเกษตรศาสตร์ห้าสิบห้วยบงหกสิบห้วยบงแปดสิบนะครับอาจจะเป็นระยองห้าระยองเจ็ดระยองเก้าผมเข้าใจบางทีพี่อาจจะไม่มีเงินซื้อต้นพันธุ์อะไรบางทีอาจารย์แกก็พูดไปฉันไม่มีเงินซื้อ
ถือไม้ไว้
พี่ต้องพี่อาจารย์ไป
ไม่เสียงจะได้ไงมันจะเอาไม้ใกล้เขาเหรอไม้ไม้หมอหมอ
หนึ่งปี พันห้าใช้พันธุ์ใหม่ๆผมถามว่าผมแนะนำพี่ผมได้อะไรผมก็ไม่ได้อะไรผมก็มีเงินเดือนข้าราชการกินอยู่เหมือนเดิม
ใช้ผม
ผมอยากให้สิ่งที่
วันข้างหน้าขายได้หมดครับยอดมันก็ขายได้เง่ามันนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับก็ขายได้ครับเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลย นะครับออกมาแล้วโม่แบบนี้เสร็จปุ๊บวันข้างหน้าเนี่ยนะครับจะมีบริษัทเกษตร
พี่หมอผมผมมาทำเชื้อเพลิงแท่งตะเกียบ ท้ายนะครับ เหล็กนะ เป็นเลยนะ ที่ที่ใช้เครื่องเป่า จากอะไรจากอะไร จากเง่ามันฮะ เง่ามันใช่ไหม ครับเนี่ยฮะเนี่ยพ่นออกมาพันกับองศา เฉพาะส่วนส่วนส่วนเง่าแล้วก็เอามาบด อัดเป็นเครื่องมันอัดฮะแล้วเอามาเป็นแท่งแล้วไปกอง เน่ามัน ครับครับ
ที่ใช้อย่าง
ท่านผู้ชมคะมากกว่าครึ่งหนึ่งนะคะของมันสำปะหลัง ท่านผู้ชมคะมากกว่าครึ่งหนึ่งของผลผลิตมันสำปะหลังนะคะมาจากภาคอีสานนะคะเดี๋ยววันนี้คุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายแพทย์บรรลักษ์กันค่ะสวัสดีค่ะ รัฐมนตรีคะตอนนี้ราคามันสำปะหลังดีน่าดูใช่ไหมคะ สามบาทกว่าแล้วแต่อาจจะมีผลผลิตออกมายังไม่มากนะ เอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยถ้าดูความต้องการใช้มันสำปะหลังของตลาดโลกเนี่ยรวมถึงประเทศไทยเป็นยังไงบ้างคะ ในแง่ของ มันสำปะหลังต้องบอกท่านผู้ชม พร้อมค่ะ ในแง่ของมันสำปะหลังต้องบอกท่านผู้ชมว่าเป็นทั้งพืชอาหารและก็พืชพลังงานแล้วของเสียน้ำเสียกากมันยังไปทำพลังงานทดแทนด้วยในแง่ของความต้องการมันสำปะหลังในแง่ของพืชพลังงานเนี่ยกระทรวงพลังงานวางแผนยังไงคะ
เราได้ร่วมมือกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เราก็นำไปใช้ ส่วนหนึ่งนะครับ มันสำปะหลังที่ผลิตได้ ส่วนใหญ่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ได้ไปแล้วไม่ต้องเอาไปบูชานะครับนะครับแล้วเราจะต้องไปเสียค่า ขายได้ ที่ไหนก็รับซื้อเดี๋ยว พลังงานเนี่ยที่ที่เขาจุดเตาเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเขาจะมีจุดรับซื้อที่นี่นะตอนนี้มันอยู่ในผลงานการการทดลองอยู่ พันเกษตรศาสตร์ห้าสิบนะครับซึ่งพี่น้องนั้นรู้จักกันดีนะครับ